โอเคครับ จะดีไหมครับ ถ้าคุณมีโปรแกรมช่วยในการเทรด โดยที่คุณอาจจะไม่ได้เก่งครับ แต่ว่าเรียนรู้อีกสักนิดนึงนะครับ คุณก็จะเห็นว่าอย่างเช่นคู่นี้นะครับ อี เอ็น ตัวนี้นะครับ บอกว่าลงนะครับ ก็ทำการ sell นะครับ มาดูกันนะครับว่าโปรแกรมนี้ดียังไงนะครับ นี่ฮะเขาจะบอกหลาย ๆ อย่างให้เราทราบเลยนะครับ แล้วก็เราก็เข้าจุดเทรดนะครับ แล้วก็มีกำไร ดูจากโทรศัพท์มือถือนะครับในแอป เอ็ม ที โฟร์ นะครับ เราก็จะเห็นว่าจุดเข้าตรงนี้ถ้าเป็น เอช วัน นะครับ ก็เป็นปลายไส้เลยนะครับนะฮะทุนมากทุนน้อยนะครับนี่ เอช โฟร์ นะครับก็ปลายไส้เช่นกันนะครับ ก็เป็นกำไรแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าอยู่ในกลุ่มซิกด้วยนะครับ หรือว่าคุณดูเองนี่ก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้นะครับ ทุนน้อยก็ซอยไม้ทำได้เช่นนี้นะครับ ถ้าสนใจโปรแกรมนะครับใช้ฟรีนะครับ ทักมานะครับ